I used to rule the world. She's rise when I gave the word. Now in the morning I sleep alone. Sweep the streets I used to own.
ชุมชนกุฎีจีนนี้เป็นชุมชนเก่าแก่อยู่มา 243 ปีแล้ว ได้รับพระราชทานที่ดินมาจากพระเจ้าตากสิน
ค่ะ
แล้วก็อยู่กันมาเป็นครอบครัวใหญ่ครอบครัวหนึ่ง โดยที่มีการแต่งงานแล้วก็สืบเชื้อสายตระกูลกันมา จนถึงทุกวันนี้ ที่นี่เราอยู่กันอย่างสุขสงบ กลางวันจะเงียบมากเลย เพราะว่าเขาไปทำงานกันหมด ตอนเย็นก็จะมีทำกิจกรรมกันรอบโบสถ์อย่างเช่นออกกำลังกายพบปะสังสรรค์อะไรอย่างเงี้ย
แล้วศาสนาส่วนใหญ่นับถือศาสนาไหนครับ
อืม
99% เป็นคาทอลิก
คาทอลิกอ๋อ
ก็ปากมันดีแกล้งทำเป็นเข้มแข็ง ก็แกล้งทำเป็นพูดแรงขอแยกทาง ฉันขอพักใจเอาไว้ชั่วคราวและเก็บกระเป๋าขอไปให้ไกลห่าง ไม่เคยยอมรับอะไร เมื่อใจมันเสทะเลคือจุดหมาย เดี๋ยวไปเจอคลื่นลมคงหายดี และฉันก็เจอก็พบ